สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับ ในณตอนนี้เราก็มาอยู่ในของตัวแอปที่มันมาใหม่ทำเงินฟรีเข้าในของ True Money Wallet นะครับ ก็จะเป็นแอปนี้เลยนะครับ BuzzCash นะครับ แอปนี้มันเป็นค่ายในของ แอป BuzzPress นะครับ ที่ปีที่แล้วเนาะที่ในของตัวแอปเนี่ยหาเงินฟรีอ่ะคือแอปนั้นอ่ะมันจะถอนไม่ได้ละ อันนี้ก็จะเป็นในของแอปที่เขาเพิ่งปล่อยมาใหม่นะสำหรับใครที่จะลองนะครับ และอยากลองทำดูว่า มันจะได้เงินไหมก็มาทำด้วยกันได้นะครับ เนื่องจากแอปนี้เป็นแอปใหม่ล่าสุดเลย ก็ลองมาทำกันได้ เดี๋ยวถ้าใครทำการดาวน์โหลดหรือติดตั้งนะครับ ก็ไปทำการสมัครด้วยกันได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะฮะกดเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนทำการโหลดแอปมาแล้ว แล้วก็เข้าแอปมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ BuzzPress นะ มันคล้ายๆในของตัวแอปอะไรเอ่ยแอปอะไรเอ่ยนะ Easy Cash นั่นเองก็จะเป็นแอปที่ผมรีวิวก่อนคลิปนี้นะครับ ก็อันนั้นแหละครับ ก็เป็นแอปนั้นแหละ คล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับลูกเล่นก็เหมือนกันเลยนะ ก็คงจะถอนเงินแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ พอมันขึ้นมาแล้วก็ให้เราทำการกดไปตรงที่เข้าสู่ระบบ กดเข้าไปได้เลย นี่แล้วมันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ พอกดเข้าไปแล้วก็จะมีอีเมลของเราเนาะว่าเราจะใช้อีเมลไหนสมัครนะครับ เราก็กดอีเมลของเราได้เลยนะครับ พอทุกคนนะครับทำการสมัครแล้วเนาะหรือใช้อีเมลของเราสมัครแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้คุณได้รับรางวัลใหม่ 50 อัญมณีนั่นเอง แล้วก็จะมีช่องในการใส่รหัสเชิญนะครับสำหรับใครที่สมัครมาแล้วนะฮะก็อย่าลืมใส่รหัสเชิญด้วย ก็คืออยู่ตรงนี้กรอบรหัสอ้างอิงเพื่อรับ 30 อัญมณีนะครับ ก็อย่าลืมใส่นะครับ อันนี้เขาจะมีระยะเวลาให้เราทำการใส่อยู่ที่แค่ 3 วันนะแค่ 3 วันถ้ามันหายไปก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะ ก็อย่าลืมเอามาใส่นะครับ รหัสเชิญครับสำหรับใครที่สมัครมาแล้วเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับของทุกคนนะครับ อยู่ตรงที่การเชิญนะครับ กดมานะครับ นี่สำหรับใครที่จะใส่รหัสเชิญของผมก็สามารถใส่ได้นะ หรือจะใส่ของเพื่อนก็ได้ รหัสเชิญของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ เลย65134956 อันนี้จะเป็นของผมนะ รหัสเชิญของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการกดคัดลอกได้เลยนะครับ และใครที่จะเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถเชิญได้โดยการกดจากตรงนี้ เชิญทันที กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ กดปุ๊บ ก็ทำการกดคัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ปุ๊บเรียบร้อยครับเอาไปทำการเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนมาทำด้วยกันได้เลย ก็เป็น ค่ายในของ BuzzPress นะครับในของแอป BuzzCash นี้ ก็คล้ายๆในของตัวแอป EasyCap นั่นแหละ คิดว่าคงจะจ่ายเงินแน่นอนนะ ต่อไปเรามาทำการใส่รหัสอ้างอิงกันดีกว่าหรือว่ารหัสเชิญนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับอัญมณี 30 นะฮะก็กดไปตรงที่ปลายกดเข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้ และให้เราทำการกรอบรหัส อ้างอิง หรือว่ารหัสเชิญ ให้เราทำการใส่เข้าไป พอทุกคนทำการใส่รหัสเชิญเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดส่งเข้าไปได้เลยนะฮะ ใส่ของผมก็ได้มีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก็ได้นะมีของใครก็ใส่ของคนนั้นก่อนเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้รับ 30 อัญมณีนะ นี่เลยเห็นไหมคุณได้รับแล้วนะครับรางวัลใหม่ แล้วอันที่เราใส่มันก็จะหายไปแค่นี้เองนะครับ แอปนี้เป็นแอปง่ายๆครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมทำเงินจากในของตัวแอป EasyCap นะ ก็คือมันเหมือนกันเลยนะครับ ก็หาเงิน 10 บาท 20 50 200 500 เหมือนกันเลยนะครับ ใช้อัญมณีในการแลกก็เหมือนกันเลยนะ แอปนี้ช่องทางในการหาเงินมันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ การหาอัญมณีนะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ เล่นเพื่อนสร้างรายได้ ก็ทำการกดเข้าไป แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ให้เรากดจากตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป และให้เราทำการกดอีกทีนึงนะครับ พอทุกคนกดมาแล้วนะ ให้เราไปกดตรงที่แอปเมื่อกี้เลย ตรงนี้นะ BuzzCash นะฮะ กดเข้าไป และให้เราทำการกดเปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดเปิดเข้าไป นี่เลยครับ แล้วก็กดกลับเข้ามา เอากดกลับเยอะเกินไปครับ กดเข้าไปใหม่ แล้วก็จะโผล่หน้าตาประมาณนี้เลยนะ มันก็จะขึ้นแอปประมาณนี้เลยนะครับ โหลดเกม โหลดแอปนั่นแหละ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เน็ตช้าฮะ นี่เลยก็เหมือนกันครับ ทำง่ายๆ ไม่ยากเลย อย่างเช่นว่าผมจะเล่นในของตัวเกมนี้นะครับ ก็แค่ทำการกดไปตรงที่ Play Now แล้วมันก็จะพาเราเข้าไปตรงที่ Play Store พอมันพาเราเข้าไปตรงที่ Play Store และให้เราทำการดาวน์โหลดและติดตั้งเกมนะครับ แล้วมันก็จะโผล่มาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ Your App นะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้ตรงรูปหัวใจนะ แล้วแอปที่เราโหลดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนว่าให้เราทำแบบนี้นะครับ ก็คือเราเข้าไปเล่นเกม 1 นาทีเราจะได้18อัญมณีนะครับ อันนี้นะ 1 นาที18อัญมณีนะครับ แล้ว ขั้นต่อไปก็จะเป็น 2 นาที แล้วก็อันนี้ก็จะบวกเป็นเท่าไหร่34อัญมณี หรือว่า 36อัญมณี36อัญมณีมันก็จะ คูณ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะครบ 1,186 อัญมณี ถ้ามันครบแล้วก็ไปเล่นแอปอื่นได้เลยประมาณนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องเล่นเกมก็ได้นะ แค่เราเข้าไปแล้วก็ทำการปล่อยเกมทิ้งแค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แค่ปล่อยเกมทิ้งเฉยๆอ่ะนะ แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยากเลยง่ายๆครับ เมนูนี้ ไปในของเมนูอันที่2กันเลยนะครับ ได้รับเพิ่มเติมหากดไปดูกันเลย กดเข้าไปเราแป๊บหนึ่งช้าหน่อยนะครับ มันก็จะโผล่มาในของหน้านี้ให้เราทำการกดจากเมนูนี้เลย กดเข้าไปสีแดงๆแล้วกดประมาณนี้ให้เรากดสปินก็ได้หรือกดกระบะก็ได้ กดสปินไปอันนี้ไม่มีอะไรโฆษณาเฉยๆครับ รอประมาณเท่าไหร่5วิเนาะลองดูครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีเนาะกดไป โฆษณา กดปิดได้เลยกดปิดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องไปกดอะไรครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับก็คือเป็นการโหลดแอปโหลดเกมเหมือนกัน ให้เราทำการเช็คอินตรงนี้นะตรงนี้นะครับ กดเช็คอินเข้าไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับกดโอเค ก็ได้แล้วนะครับปุ๊บนี่ อันนี้ก็คือเราได้อันนี้ นี่นะ มันเท่ากับ อัญมณี17อัญมณีก็คือเราสามารถเอาตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะเอาอันนี้ไปแลกอัญมณีเพื่อทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ได้นะครับ ตรงเกมนะครับ Lucky เกมอะไรพวกนี้ก็ลองเล่นดู ส่วนหลักๆก็จะเป็นการโหลดแอปโหลดเกมนะ ก็อย่างเช่นว่าเราจะเล่นเกมนี้เราก็ทำการกดเข้าไปได้เลยเกมไหนข้างบนนะ หรือว่าแอปนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไป ปุ๊บนะขึ้นไหม แป๊บหนึ่งนะครับ มือถือช้าหน่อย มันก็จะให้เราทำการ ทำเงื่อนไขของเขา1 2 3เนี่ยถ้าเงื่อนไขผ่านเราก็จะได้รับไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราจะทำเราก็กดไปตรงที่ go to นะครับ เราก็ไปทำได้เลย พอเราเก็บได้เยอะๆแล้วนะครับเราก็มาทำการเอาพวกนี้ ไปซื้ออัญมณีก็คือ110ซื้อได้อัญมณี100อัญมณีประมาณนี้นะครับ พอเราซื้ออัญมณีได้แล้วเราก็เอาไปทำการถอนเงินได้เลยแค่นี้เองนะครับ แต่อันนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยนะเพราะว่าเมนูในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปก็ทำการกดพิง กด กากบาทหรือว่ากดกลับ กดกลับกดกลับนะกดกลับได้เลยนะกดกลับมาเลย การถอนเงินนะครับผมก็ยังไม่ได้ถอนเหมือนกัน การถอนเงินถ้าเราจะถอนเราก็กดไปตรงที่นี่ถอนเงิน แล้วก็จะมีช่องทางให้เราถอนนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ถอนแล้วก็ ยังไม่ถึงขั้นต่ำในการถอนด้วยนะครับการถอนเงินน่าจะง่ายๆครับแค่ใส่เบอร์โทร True Money Wallet แค่นี้เองนะครับก็รอเงินเข้านะครับรอไม่นานหรอกเนาะ โอเควันนี้ก็มาเพียงแค่นี้เราก็มาทำการรีวิวในของตัวแอปใหม่ล่าสุดที่หาเงินฟรีเข้าในของ True Money Wallet 10 บาทจนถึง 500 บาทเลยนะครับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับรหัส เชิญหรือว่ารหัสแนะนำก็อยู่ใต้คลิปนะครับหรือข้างๆคลิปส่วนลิงก์นะครับก็กดไปโหลดแอปใน Play Store ได้เลยหรือจะพิมพ์ชื่อก็ได้เช่นกัน ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยนะครับบ๊ายบายพิจารณาการคลิปหน้าครับ